สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอดิศร พึ่งยามาพร้อมกับคุณวิศักดิ์ นินกัดครับ
สวัสดีครับคุณอดิศรผมเองก็เฝ้ารอบรรยายเกมนี้เหมือนกันครับ
บางทีมันอาจจะยิงโดนไม่ตรงกลางลูกนะครับ แล้วก็ไม่เข้ากรอบครับจังหวะนี้
ใช่เลยครับโดนข้างๆลูกโดนไม่เต็มครับ
เขาสร้างโอกาสที่จะผ่านบอลเข้าไปข้างในครับ ไม่ยอมผู้ตัดสินบอกว่าฟรีคิก เข้าหนักครับ แต่ไม่มีเสียงนกหวีดครับเล่นต่อ โล่งแล้วครับ เขาเล่นเซตบอลกันสวยงามครับแล้วจบได้ยอดเยี่ยมเป็นประตูที่น่าทึ่งครับ ผลออกมาล่าสุด 1-0 ครับ การสนับสนุนการเล่นที่ดีนะครับนั่นก็คือการวิ่งโดยไม่มีบอล และเขาก็หลุดตัวประกบไปครับ ก็ดูเหมือนว่านี่จะเป็นประตูที่สร้างความมั่นใจให้เขาพร้อมๆกับการยิงประตูต่อไปครับ
ดูแล้วมันไม่ง่ายที่จะหลุดเข้าไปโดนเดี่ยวกับผู้รักษาประตูแต่ว่าการเคลื่อนที่แบบนั้นก็สมควรจะได้ประตูแล้วครับ
นั่นแหละครับ 2-0เขาหนีกองหลังได้ครับก็ผู้คนมักจะพูดกันนะครับว่าคือเป็นผู้รักษาประตูเนี่ยต้องบ้านิดนึงนะฮะคุณวิศักดิ์ เราก็เห็นแล้วนะครับว่าทำไม
แน่นอนเลยครับ
เซคิโอบาโบซ่า เยี่ยมมากครับสำหรับทีมรับครับเพราะว่าผู้เล่นฝ่ายรุกนั้นไปไหนไม่ได้ครับ เซคิโอบาโบซา บอลหลุดไปแล้วครับ การผ่านบอลนี่ดูจะน้ำหนักไม่ดีครับพวกเขาน่าจะทำให้ดีกว่านี้ครับถ้าหวังที่จะชนะเกม เมื่อคุณติดตามทีมบาร์เซโลนาก็เหมือนคุณติดตามทีมชาติสเปนมีความภูมิใจมีการเชียร์ของคนในท้องถิ่นเอาละครับนี่เป็นโอกาสที่จะปิดเกมและพวกเขาก็ทำได้อย่างสวยงามครับประตูนี้สำคัญมากนะครับเพราะทำให้ช่องว่างเริ่มห่างแล้วเกมก็ไม่สูสี
กลับมายากแล้วนะครับคุณอดิศรผมคิดว่าเกมนี้จบแล้ว
บาร์เซโลนาคุมเกมได้อย่างรวดเร็วครับพวกเขาทำได้ดีมาก อาร์เธอร์โบกา เข้าไปหาบอลครับแล้วเก็บบอลเอาไว้ คาโมโช น่าจะฟาวครับแต่ว่าเขาก็ไปต่อได้ครับไปกับบอลครับช่วงทดเวลากำลังจะมาถึงแล้วนะครับเพียงแค่2 นาทีครับ เป็นฟรีคิกครับ คนทำฟาวโชคดีมากไม่โดนอะไรผู้ตัดสินกำลังจะล้วงกระเป๋านะครับ แค่เหลืองเองนะครับจริงๆเขาน่าจะโดนแดงครับ
ถูกต้องเขาน่าจะโดนใบแดงแต่ได้แค่ใบเหลือง
ไม่อย่างนั้นโดนยิงอีกแน่นะครับดูครับผู้รักษาประตูป้องกันได้ครับ
ยิงเข้ากรอบ มี
พักครึ่งเวลาครับบาร์เซโลน่านำหมดครึ่งแรกแล้วนะครับครองบอลอยู่ฝั่งเดียวเลยครับตลอด45 นาที
พวกเขาดูเหนือชั้นเอามากๆและก็นำอย่างสบายหายห่วงนี่คือความแตกต่างกันนะครับ
แย่งบอลได้เยี่ยมครับ คาโมโช เล่นได้หนักมากๆครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร เซคิโอบาโบซา แล้วก็ได้ฟรีคิกครับ ดาวิเด ลูปี้ โอ้โหดูกองหลังทำสิครับ จังหวะ1-1นี่เขาเอาชนะได้หมดครับใครมาเจอกับเขา บอลหลุดไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ ไม่ผู้ตัดสินชี้ไปในจุดที่เป็นฟรีคิกครับ ดาวิเด ลูปี้ กำลังสร้างจังหวะที่จะเปิดบอลครับ เกมต่อเนื่องครับผ่านบอลกันได้ดีเขาป้องกันลูกยิงครับแต่ว่าบอลยังเล่นต่อครับ ขึ้นนำครับแล้วเกมก็ยังดีกว่า เข้าสกัดแย่งบอลนี่ดีครับบอลหลุดไปแล้วเล่นได้แกร่งจริงๆครับกองหลังแย่งบอลได้ครับ ผ่านบอลได้ดีมากครับ จังหวะรีบยิงนี่ก็ทำอะไรผู้รักษาประตูไม่ได้ครับ
จังหวะนี้ถือว่าเสียโอกาสไปนะครับยิงโดนไม่ดี
เฟร์นันโด ตอเรส เอาละครับเป็นโอกาสครับ พวกเขาไม่พลาดเลยนะครับวันนี้ ฉวยโอกาสได้ตลอดและอีกหนึ่งประตูบาร์เซโลนาออกนำห่างแล้วนะครับ
ปกติผมไม่พูดอะไรแบบนี้ก่อนจบเกมนะครับแต่ว่าวันนี้บาซ่าชนะแล้วครับ
ครองบอลได้ดีกว่าครับและพยายามอย่างยิ่งที่จะกดดันครับ ผลงานออกมาชัดเจนครับ
El árbitro descontará 2 minutos.
คุณวิศักดิ์ก็เคยบอกกับผมอยู่บ่อยๆนะครับว่าเล่นฟุตบอลนั้นต้องเล่นเป็นทีมครับ
ใช่ครับวันนี้พวกเขาเล่นด้วยความมั่นใจจริงๆครับคุณอดิศร
อาจจะเปิดยาวเข้าไปหรือเตะมุมสั้นก็ได้ครับ ผู้ชนะนั้นเล่นได้แข็งแกร่งเหลือเกินนะครับหมดเวลาการแข่งขัน 4-0 ครับ เป็นชัยชนะที่มีความหมายนะครับฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมยิงประตูสวยงามและผลแข่งออกมาดีด้วย
ทีมนี้น่าติดตามดูนะครับหาก top form อย่างนี้สมควรชนะพวกเขาทำได้เยี่ยมจริงๆ
และเกมในวันนี้พวกเราได้เห็นความน่าทึ่งของฟุตบอลจนกว่าจะพบกันใหม่ในเกมหน้านะครับคุณวีรศักดิ์ นินกัดและผมริศรพึ่งยาลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ